สวัสดีครับผม MarchMarcho ครับและนี่คือช่วง MarchoMashow ครับช่วงที่เอาอุปกรณ์เด็ดๆ gadget โดนๆมาโชว์ครับหลายคนบ่นกับผมเหลือเกินว่าเวลาไปถ่ายตอนกลางคืน speed ต่ำๆเนี่ยมือจะสั่นภาพจะไม่คมนะครับสิ่งที่ต้องมีเลยก็คือเจ้าตัวนี้ครับ ตัวนี้ผม import มาไกลครับ มาแล้วมาแล้ว ขาตั้งกล้องดีๆถูกๆแข็งแรงทนทานครับผมขอแนะนำเจ้าตัวนี้ครับ Tripod Triopo นั่นเองครับมันก็คือขาตั้งกล้องธรรมดานี่แหละครับแต่ความไม่ธรรมดาของมันครับแต่ตอนนี้ผมขอแนะนำสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ขาตั้งกล้องมาก่อนเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรยังไงขาตั้งกล้องเนี่ยทำให้เวลาเราวางกล้องอยู่บนเนี่ยครับก็จะทำให้กล้องเรานิ่งนั่นเอง speed ก็จะไม่มีข้อกำหนดอีกต่อไป speed shutter เราจะ5วิเป็นนาทีเป็นชั่วโมงถ่ายเป็นล้านปีแสงมันยังนิ่งอยู่เลยครับข้อดีข้อแรกของมันนะครับที่ผมบอกว่ามันพิเศษพิโสเนี่ยเพราะว่าอันนี้คือคาร์บอนไฟเบอร์นั่นเองครับแข็งแรงสุดๆและเบาครับนิ้วเดียวยังไหว อันต่อมาคือเรื่องของแกนกลางเนี่ยครับคอลัมน์แกนกลางก็จะสามารถถอดเปลี่ยนหงายได้ครับเนื่องจากข้างบนกับข้างล่างเหมือนกันเพียงแค่คุณ กลับตัวนี้ครับไปเป็นตัวนี้หัวตั้งกล้องเราก็จะอยู่นี้ครับกล้องอยู่ตรงนี้ถ่าย macro มุมต่ำได้สบายบือครับนอกจากนั้นการปรับระดับของการกางขาองศาของมันเนี่ย <coughs> ยังกางได้มากๆเลยกางอันนี้กางมาอีกถ่ายมุมต่ำครับไม่พอครับกาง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 จนกลับมาอีกข้างหนึ่งอย่างนี้ได้เลยครับนี่ครับ แล้วมันดียังไงคุณก็ถ่ายมุมต่ำได้อีกเหมือนเดิมนั่นเองครับแค่ปรับอันนี้ลงไปถ่ายมุมต่ำปุ๊บวิธีการพับเก็บก็คือ Traveler Series ครับกลับหัวได้อย่างนี้ปุ๊บเวลาเก็บก็แค่พับอย่างนี้สั้นกระทัดรัดดีไหมล่ะครับ ส่วนตัวล็อกขาของมันนะครับก็จะมีทั้งแบบว่าหมุนล็อกแบบนี้ครับก็คือจะหมุนเพื่อ ปลดล็อกจะเป็นแบบคลิปล็อกครับก็มีให้เลือกซื้อทั้ง2แบบความพิเศษของมันยังไม่หมดครับมันสามารถหมุนออกมาครับนี่ครับถ้าคุณไม่ต้องการ tripod คุณต้องการเป็น mono ครับคุณหมุนขามันออกมาได้เลยหมุนออกมา กลายเป็น monopod ครับออกมาจากขาข้างเดียวและประโยชน์ของมันเหรอครับ ให้ออกกำลังกายยามเช้าครับ ไม่ใช่มันเอาไว้ตั้งกล้องนั่นแหละครับก็คือทำให้เรานิ่งครับในระดับหนึ่งแต่ไม่เท่ากับ tripod นั่นเองครับหรือจะเอา LED ไมค์บูมอะไรมาไขเข้าไปกับอันนี้ครับไฟ LED ครับ LED บูม ส่อง ขาตั้งกล้อง Triopo ตัวนี้ครับคาร์บอนไฟเบอร์ทีนี้เรามาดูคะแนนความน่าใช้ของมันดีกว่าครับ แน่นอนครับของสุดยอดราคาเบาๆอย่างนี้ครับผมให้ yes ไปเลย สำหรับไอเทมเด็ดๆ gadget โดนๆของผมในวันนี้ครับครั้งหน้าผม MarchoMashow ครับต้องคอยติดตามครับแต่วันนี้ผมขอไปใช้ LED boom ก่อน